สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสตาเลียนทั้งหลายวันนี้พี่โต้งจะมาคุยเรื่องการเดินทาง สามพัน กว่าโล สิบสี่ วันที่ผ่านมานะครับว่าสมรรถนะรถของที่พี่โต้งใช้อ่ะมันเป็นยังไงบรรยากาศการเดินทางมันเป็นยังไงเจออุปสรรคอะไรกันมั่งเจอปัญหาอะไรจากรถมั่งอันนี้เดี๋ยวพี่โต้งจะมาคุยรายละเอียดให้ฟังในวันนี้เลยนะครับ วันที่หนึ่งออกจากเชียงใหม่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับพุ่งตรงเข้าแม่สายเสร็จก็พักที่แม่สายหนึ่งคืนแล้วพอดีพี่โต้งมีธุระที่แม่ฮ่องสอนก็เลยต้องไปหา service point ที่แม่ฮ่องสอนและอำเภอปายก็ไปกลับประมาณเจ็ดร้อยกว่าโลนั่นคือทริปแรกที่พี่โต้งเริ่มสตาร์ทพอกลับมาแม่สายพี่โต้งก็ตั้งต้นจากแม่สายไปอำเภอเชียงแสนอำเภอเชียงของอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาผ่านจังหวัดพะเยาด้านทิศตะวันออกแล้วก็เข้าจังหวัดน่านไปหา service point ระหว่างทางก็เจอ service point ตลอดทางครับพอเข้าจากจังหวัดน่านพี่โต้งก็ไปอุตรดิตถ์สุโขทัยจังหวัดตากแพร่ลำพูนแล้วก็กลับมาเชียงใหม่แล้วก็กลับมาที่อำเภอปายก็ถือว่าเป็นอันจบทริปครับสรุปแล้วประมาณ สามพัน กว่าโลครับ พี่โต้งเจอแค่ไฟหน้าขาดกับไฟเลี้ยวท้ายน็อตคลายจะเจอปัญหานิดหน่อยเรื่องระบบเกียร์แต่พี่โต้งก็ปรับตั้งคลัตช์ปรับระยะคลัตช์ครับตัวที่ปรับตั้งคลัตช์ที่อยู่ด้านแฮนด์ด้านซ้ายครับแล้วก็มาเจอการออกตัวมันดังคลืดพี่โต้งก็ไปปรับตั้งโซ่ปรับความตึงความหย่อนให้มันพอดีพอดี ผมพอใจระดับหนึ่งเลยครับสมรรถนะมันเริ่มได้ใจผมแต่วันที่ผมออกจากแม่สายก็โทรมาทางบริษัทว่าเออขอเลื่อนก่อนได้ไหมเพราะว่า depression เข้าทางบริษัทก็ให้แต่ถ้าผมไม่ทดสอบช่วงหน้าฝนคือถ้าผมผ่านหน้าฝนไปได้หน้าอื่นก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาครับก็เจอฝนจากแม่สายถึงน่านนะครับ ถ้าจะเอาเคสหนักนะผมขึ้นดอยอ่ะผมไม่มีที่พักอยู่แล้วผมว่ามีร้อยกว่าโลครับที่เจอฝนตกหนักผมก็พะวงผมจะเดี้ยงกลางทางไหมผมจะเสียกลางทางไหมผมจะรถบูบรถดับกลางทางหรือเปล่าพอถึงจุดหมายมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดครับมันผ่านไปด้วยดีผมประทับใจมันผมเริ่มประทับใจมันขึ้นมาอีกระดับหนึ่งละระบบไฟต่างๆไม่เคยมีปัญหารถผมไม่มีอาการวอดนะครับไม่มีอาการวูบไม่มีอาการวอดไม่มีอาการกระตุกไม่มีอาการอะไรบอกเหตุว่าที่ผมจะต้องคอยพะวงกับมัน ทุกสภาพถนนด้วยทั้งโคลนดินทรายดินดำที่แบบเป็นกรวดดินดำที่แบบอย่างดีโคลนครึ่งล้อเจอถนนที่เป็นตะไคร่น้ำขึ้นเขาคว่ำลงข้างทาง เอส เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยประทับใจครับถ้าถามว่าสมรรถนะกับราคาของมันแค่นี้พี่ต้องประทับใจระดับหนึ่งถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ต้องให้แปดสิบกับสมรรถนะของมันพี่ต้องให้เพิ่มเลยให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ การเตรียมตัวของพี่โต้งคือการพักผ่อนให้เพียงพอ การศึกษาเส้นทางและเสื้อกันฝนรองเท้ากันน้ำแล้วก็มียาอาหารแห้งนิดหน่อยครับ เพราะเวลาเข้าป่าขึ้นดอยเราไม่ไม่เจอร้านอาหาร แล้วก็มีแกลลอนน้ำมันเล็กๆติดไว้ด้วยก็จะดี หนึ่งคือหลอดไฟ หลอดไฟหน้าควรเตรียมสองคือยางใน คือร้านทั่วไปเขาไม่มียางสเปคของเราแน่นอน ของพี่โต้งที่ผ่านมาเนี่ยคงจะตอบแทนพี่โต้งได้แล้วอะครับว่าสมควรที่จะซื้อมันไหมว่าสมควรที่จะเล่นมันไหมกับแบรนด์ไทยราคานี้สมรรถนะแค่นี้กับสิ่งที่ได้มามันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดในวันนี้ครับแต่ด้วยราคาด้วยคุณภาพเราสามารถเอามันไปอัปเกรดเราสามารถเอามันไปปรับปรุงให้เข้ากับสไตล์การขับขี่ของเราได้ ตอนนี้วางแผนเส้นทางภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างครับ การที่ต้องเข้า บีบคลัตช์บ่อยๆเข้าเกียร์บ่อยๆการออกตัวบ่อยๆอ่ะทีนี้มันก็จะทดสอบรถได้อีกอย่างหนึ่งว่าการใช้ในเมืองกับการใช้ในป่าในดอยสมรรถนะมันไปไปด้วยกันได้ไหมมันจะไปได้ smooth เหมือนกันไหม เป็น SM สองห้าศูนย์เขาจะได้รู้สมรรถนะให้ครบทุกตัวทุกรุ่นที่ทางบริษัทเขาผลิตเราต้องลุยให้มันสุดๆครับพังคือพังผ่านคือผ่านนั่นคือสไตล์ของพี่โต้ง ก็ตามช่องทางสตาเลียนตามเพจสตาเลียนแล้วก็ของไตแรงสายซ้อนนอนในปี๊บน้องแมนใจดีหลักๆก็คือ Stallionsmotor แล้วขอบคุณที่ผ่านมาที่ติดตามมาด้วยครับ ขอบคุณมากๆ